รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Just keep Let's relax the peace, peace, attack. Everybody love the show time.
เอสพลานาด ซีนีเพล็กซ์ งามวงศ์วาน แคราย ที่สุดแห่งโลกอลังการบันเทิง
สวัสดีครับ เจอพี่เชาอีกแล้วนะครับ กับรายการ Major Gold Pass นะขุมทรัพย์คนรักหนังนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนภาพยนตร์ตัวยงนะครับ ห้ามพลาดช่วงนี้เลยนะฮะและแน่นอนเจอพี่เชานะครับ คุณมีสิทธิ์อาจจะได้ดูหนังฟรี ๆ ไปกับเมเจอร์เลยนะครับ วันนี้แจกกัน 10 รางวัล รางวัลละ 10 ที่นั่งนะครับ และที่สำคัญวันนี้วันพฤหัสบดีครับ เราก็จะมีภาพยนตร์ใหม่เข้าฉายกันนะฮะในสัปดาห์นี้ครับมีทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกัน จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนน่าสนใจกันบ้างตอนนี้ พร้อมแล้วครับ ไปชมพร้อม ๆ กันครับ
มาดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่า กับภารกิจของ 4 ทรชนสุดเท่ A-Team หน่วยพิฆาตเดนตาย หนังที่สร้างจากซีรีส์ชื่อดังในอดีต
The A-Team.
Ladies and gentlemen, are you ready?
ส่วนใครที่ชอบขยับสเต็ปลีลาเท้าไฟ เตรียมพบกับหนัง Dance 3D เรื่องแรกของโลกกับ Street Dance 3D เต้นเต้นโยกโยกให้โลกทะลุ เรื่องต่อมาเป็นหนังลูกครึ่ง Bitter Sweet ข้ามฟ้าหาสูตรรัก
No, that really is good coffee.
I know, but thank you anyway.
ณเคลื่อนโมถอนพุทครอนทาคลายะเลื่อนลุดหายณบัดนี
แต่ถ้าชอบหนังโรแมนติกแบบสย้ องก็ขอแนะนำนางตะเคียน แต่ถ้าอยากโรแมนติกแบบจี๊ดใจ แนะนำโครงการ Silver Movie หนังดี Exclusive เฉพาะเครือเมเจอร์เท่านั้นกับ Letters to Juliet สะดุด Love ที่เมืองรัก
โอ้โห เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ภาพยนตร์ของเรา 5 เรื่อง 5 รสชาตินะครับแหมถูกใจคุณผู้ชมแล้วนะครับ และที่แน่นอนวันนี้เนี่ยเราก็ต้องมีคำถามมาแจกกันนะฮะที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้ 1 ใน 5 ภาพยนตร์นะฮะวันนี้ 5 เรื่องเนี่ยจะมีอยู่ 1 เรื่องครับที่อยู่ในโครงการของเราก็คือโครงการที่มีชื่อว่า Silver Movie นั่นเองนะครับ Silver Movie ก็คือโครงการที่จะให้เนี่ยภาพยนตร์นะฮะหนึ่งเรื่องใน 5 เรื่องนี้เนี่ยฉายเฉพาะที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์เท่านั้น คุณผู้ชมคิดว่าภาพยนตร์เรื่องไหนครับที่จะอยู่ในโครงการ Silver Movie ของเรา ส่งคำตอบมาได้เลยครับที่ SMS ของเรานะฮะ 4221421 นะครับ มีบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์รออยู่ 10 รางวัล รางวัลละ 10 ที่นั่งนะครับ <laughs> แต่ที่สำคัญตอนนี้มาอยู่ที่ Blue O Karaoke จะไม่ร้องเพลงก็คงไม่ใช่พี่เชาต้องโชว์พลังเสียงแรปชิคกี้ดาวโยกันหน่อย <laughs> ฮิปเหนื่อยฮิปเหนื่อยหอบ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 
Just keep
และภาพยนตร์ที่อยู่ในโครงการของเรานะครับนั่นก็คือ Silver Movie นะครับก็คือเรื่อง Letter to Juliet นั่นเองนะครับมาหรือว่าชื่อเป็นภาษาไทยว่าสะดุดเลิฟที่เมืองรักนะครับ ชื่อภาษาไทยก็น่าดู ชื่อภาษาอังกฤษก็น่าค้นหาเหมือนกันนะฮะสำหรับใครที่ตอบถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับได้ไปนะฮะ1รางวัลรางวัลละ 10 ที่นั่งเลยทีเดียวแต่วันนี้เราแจกถึง 10 รางวัลนะครับส่วนใครที่อยากจะเช็คว่าตัวเองเนี่ยได้ของรางวัลหรือเปล่านะครับเข้าไปได้เลยครับที่ www.majorcineplex.com นั่นเองก็สามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดได้เลยนะครับผมเอาละครับวันนี้ก่อนจะลากันไปนะครับสำหรับใครที่เป็นคอภาพยนตร์ตัวยงนะฮะผมมีอีกหนึ่งแพ็กเกจดีๆมาฝากกันนะครับกับโบนัส Movie Pack นั่นเองนะฮะคุ้มสุดคุ้มแพ็กเกจรวมสุดยอดหนังมัน 3 เรื่องด้วยกันมีเรื่องอะไรกันบ้าง 1 ก็คือ A Team ครับเรื่องที่ 2 Predator เรื่องที่ 3 Night and Day นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ เรียกว่าจองตั๋วล่วงหน้าเนี่ยได้รับของพรีเมียมไปเลยครับก็คือ Mousepad 3 ชิ้นนั่นเองวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์เฉพาะในกรุงเทพเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรีบจองล่วงหน้ากันมาก่อนเลยคุณก็จะได้ของแบบนี้ฟรีก่อนใครนะครับและแน่นอนวันนี้ต้องลากันไปแล้วนะครับกับรายการของเรา Major Gold Pass นะขุมทรัพย์คนรักหนังก่อนจะลากันไปขอบคุณด้วยครับเสื้อผ้าพิธีกรโอ้โหหล่อขนาดนี้ CPS Chap ขอบคุณมากจริงนะครับและแน่นอนครับแหมธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติเพื่อความเป็นเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยโปรดเตรียมเทียบเวลาเตรียมตัวเคารพธงชาติวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับขอร้องเพลงหน่อย เรื่องความรักยังแม่ชอบเรียกนักร้องนำนักร้องนำทำนองไปไหนก็ไม่รู้
Just keep last selection.